มิ้วกี้ ไปรยาพิสูจน์ตัวเองลบคำสบประมาท มิ้วกี้ ไปรยา เธอเป็นทั้งนักธุรกิจและยูทูบเบอร์ และคุณแม่ของน้องกาเนสลูกชาย โดยช่อง ยูทูบ ของเธอมีผู้ติดตามเกือบ ห้าแสน คน ด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตสุดหรูที่เธอเผยให้เห็น พร้อมสโลแกนของช่อง คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่า ซึ่งภาพลักษณ์ของเธอก็ทั้งสวยและแซ่บจริงๆ เพราะเธอยังเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Sexy Leo Girl สองพันสิบสอง อีกด้วย ถ้าจะถามว่ามิวกี้ทำอาชีพอะไร มิวกี้เธอเคยเผยเรื่องราวชีวิตผ่านคลิปในช่องของเธอว่า อาชีพที่เธอทำเรียกง่ายๆว่าขายของออนไลน์ แต่ก่อนหน้านี้เธอก็อยู่กับการค้าขายมาหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งน้ำปั่น ทอดมัน และลูกชิ้น ปัจจุบันธุรกิจที่เธอทำเป็นหลักก็คือ แบรนด์เสื้อชั้นในสตรี บอนทูบรา ซึ่งเป็นบราไร้สาย บราปีกนก ตอบโจทย์ชีวิตหญิงยุคใหม่ที่มั่นใจ รวมถึงธุรกิจอูนิคาเวีย ดีท็อก และเครื่องสำอาง ที่เธอเก่งขนาดนี้ ก็เพราะว่าครอบครัวของเธอ เคยทำธุรกิจบันไดเลื่อนและลิฟต์ ก่อนเผชิญปัญหาช่วงฟองสบู่แตกจนถึงขั้นล้มละลาย แต่มิวกี้ก็ไม่เคยยอมแพ้ ใช้ความสามารถจนสามารถผลักดันตนเองให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ